ครับ สวัสดีครับ แม่วะเซอร์วิสนะครับ จะมาแนะนำชุดหม้อน็อควัวสำเร็จรูปนะครับ ก็คือว่า ตัว charger หม้อน็อควัวแบตเตอรี่จะอยู่ในกล่องนี้เลยนะครับ แล้วก็แผง ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ปิดฝา อันนี้เป็นแท่งกาวนะครับ 30 เซนนะครับ อันนี้เป็นตู้กันน้ำนะครับ สามารถที่จะเอาไปไว้กลางแจ้งได้ก็คือปิดตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ เวลาปิดตรงนี้นะครับ ก็คือเอาแผงตากแดดได้เลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็น แสงแผงโซลาร์เซลล์ใส่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น ลวดช็อตวัว ตรงนี้เป็น ground แท่งกาวที่ต่อสายไฟต่อลงดินนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็น ต้องทำให้มันห่างนะครับ ถ้าเกิดมันชิดกันเกินไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช็อตกันนะครับ ไฟมันจะ spark นะครับ อันนี้ ตัวนี้คือลวดขึง หลักนะครับ เวลาวัวมาชนตรงนี้นะครับ เท้าวัวจะเหยียบลงดิน ตัวนี้จะเป็น ground นะครับ แท่ง ground ตอกลงดินนะครับ มันก็จะช็อตวัวนะครับ อันนี้ ปิดตู้ได้เลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใส่ตรงนี้นะครับ อันดับแรกก็คือลูกค้าก็ จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้บวก อันนี้ลบนะครับ ลูกค้าก็ ทำตามสีเลยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ขันตรงนี้นะ นี่นะครับ ขันเลยนะครับ ขันพอประมาณนะครับเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นกระพริบ อันนี้ก็ ตรงนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มันกระพริบ อันนี้คือแสงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ อันนี้คือเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วเนาะ เต็มแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ อยู่ที่ 13.2 โวลต์นะครับ ในกรณีตอนกลางคืนนะครับ หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้ชาร์จนะครับ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่ได้กระพริบนะครับนะฮะ แล้วตรงนี้คือจ่ายโหลดนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับตรงนี้เส้นนี้ เข้าชุดแรก ชุดที่2ลงแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบนะครับ เสียบถูกแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะมีรอยบากอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปนะครับ ตามสายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จ่ายโหลดออกมานะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยกดตรงนี้ขึ้นมา ดันขึ้นไปนะครับ นี่ครับ ไฟก็จะกระพริบเห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วก็ปรับความแรงตรงนี้นะครับ ปรับความแรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอา ตัว test ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผม pause แป๊บหนึ่งครับ ต่อนะครับ ไอตัวนี้เป็นตัว test นะครับ test ไฟแล้วก็ test ground นะครับ ตัวนี้จะเอาไปเกี่ยวที่ลวดนะครับ ตัวนี้จะเอาจิ้มลงดินนะครับ เป็นในกรณีที่เราติดตั้งมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้คือจะ test ก่อนฮะ test ให้ดูนะครับ เนี่ยเอาขึ้นนะครับได้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับปรับความแรงเอาตรงนี้นะครับปรับความแรงตรงนี้ นี่ครับ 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 ปรับความแรงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับปรับความแรงตรงนี้นะครับ นี่ครับโอเคนะครับปรับความช้าตรงนี้ นะครับนี่ครับความแรง นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เอาสวิตช์ลงแล้วนะครับตรงนี้ เอาสวิตช์ลงแล้วแล้วก็เอาตรงนี้ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือจ่ายโหลดนะครับแต่ตรงนี้ก็คือปิดคัทเอาท์เพื่อที่เอาไฟมาเข้าตรงด้านล่างนี้นะครับเราปิดคัทเอาท์ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ที่เป็นรูปหลอดไฟนะครับ มาจากโรงงานนะครับเขาจะตั้งไว้ที่24 ชั่วโมงนะครับในกรณีเราจะเอาหรือไม่เอาเราปิดสามารถปิดตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดในกรณีเราจะตั้งเป็นเวลานะครับเรากดมาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแป๊บหนึ่งนะฮะ24 เฮาเราตั้งเวลาได้เลยนะครับกดแช่ไว้เลยนั่นเลย แป๊บหนึ่งนะครับครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอามือเลื่อนไปนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่24เฮานะครับแล้วก็กดตรงนี้แช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะกระพริบนะครับ ทำไมยังไม่ไปแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับนะครับเดี๋ยวผมจะกดแช่นะ มันกระพริบแล้วนะครับพอกระพริบแล้วนะครับเราก็ตั้งเวลานะครับว่าเราจะเอากี่ชั่วโมงนะ คือมันเป็นเวลาปิดเปิดนะครับนี่ครับ ถ้าเอาตั้งไว้ที่12ชั่วโมงนะครับในกรณีตอนค่ำๆมันไม่มีไฟจ่ายเข้ามาที่แผงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหลอดไฟก็จะทำงานนะครับนับจากที่ แผง charger ตัวนี้ไม่มานะครับมันก็จะนับจากตรงนี้ไปเลย12ชั่วโมงนะครับก็คือ นับไปเลยในกรณีสมมติว่าทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มหนึ่งหรือว่า6 โมงเย็นก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะก็ นะครับมันก็จะถึง6 โมงเช้ามันก็จะตัดการทำงานนะครับมันอยู่ที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟมันจะทำงานนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือผมตั้งไว้ที่12ชั่วโมงเดี๋ยวดูนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับตัวนี้ครับพอตั้ง12ชั่วโมงนะครับหลอดไฟตรงนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะว่าเราตั้งการทำงานไว้ที่12ชั่วโมงก็คือ ไม่ได้ตั้ง24ชั่วโมงตอนนี้ถึงจะเปิดตัวนี้นะครับก็ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าโหลดจ่ายหลอดไฟตัวนี้ไม่ออกนอกจากว่าเราตั้งเป็น24ชั่วโมงนะครับ ดูใหม่นะครับ ตัวนี้12เฮานะครับกดแช่นี้แช่ไว้ฮะ กดแช่ไว้เลยครับให้มันกระพริบนะครับ นะครับแล้วก็ตั้งเป็น24ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวหลอดไฟมันก็จะมานะครับ โอเคนะครับแล้วก็กดตัวนี้ย้ำนิดนึง แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ มาหรือยัง เนี่ยครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ นะครับแล้วก็กดตรงนี้หลอดไฟก็จะมาเห็นไหมครับ ถ้าเราตั้ง12ชั่วโมงหลอดกดตัวนี้หลอดไฟจะไม่มานะครับเพราะเราตั้งเวลาไว้นะครับเราสามารถตั้งเวลาก็หมายความว่าแผงตรงนี้มันไม่มีแสงแดดเข้ามาในตรงนี้แผงโซลาร์เซลล์ไม่มาตรงนี้ก็จะทำงานจ่ายโหลดออกมานะครับแต่ถ้าเราตั้ง24ชั่วโมง หลอดไฟมันก็มาอยู่แล้วนะครับปิดเปิดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าหลอดไฟติดตรงนี้นะครับแล้วเราก็คือจ่ายโหลดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับดันขึ้นไป ดันตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ดันนี้ขึ้นไปตัวนี้ก็จะจ่ายไฟเข้าตรงนี้ด้านล่างนี้ ก็จะทำงานนะครับตรงนี้ก็ตั้งแผงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือผมใส่กาวร้อนไว้ครับกันช็อตนะครับไม่มีอะไรครับเนาะ ตัวนี้ก็จะ ใช้ไฟบ้านได้220 โวลต์นะครับ ตัวล่างสุดนะครับผมจะดันมาขวามือสุดนะครับมันจะมีสวิตช์ตรงนี้ฮะดันมาขวามือสุดก็คือจะเป็นไฟ DC แต่ถ้าดันมาด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับใช้กับไฟ220 โวลต์ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็โอเคนะครับใช้ได้ดีครับนี่ครับ นะครับแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ เวลาส่งให้ลูกค้าก็จะดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับลูกค้าไปถึงก็เสียบตรงนี้นะครับตามรอยบ่านะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็ นี่ก็คือเต็มแล้วนะครับมันหยุดกระพริบแล้วนะครับตรงนี้ครับแบตเตอรี่นะครับอันนี้แผงโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จอยู่เพราะว่า มันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับโอเคนะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามนะครับแม่วะเซอร์วิสครับ ชุดน็อกวัวสำเร็จรูปนะครับพร้อมตู้กันน้ำนะครับสวัสดีครับ